ก็กลับมาที่สถานีรถไฟบ้านโป่งอีกครั้งนะฮะ ขบวนรถที่จะเข้าสู่สถานีบ้านโป่งต่อไปนี้ก็เป็นขบวนรถ ที่ เก้าแปดห้า นะฮะ ก็เป็นด่วนเคอรี่นะฮะ วันนี้ได้หัวรถจากฮิตาชิมาเลยนะทุกคน ไฟจ้ามาเลยนะฮะ ฮิตาชินะครับ นานๆทีจะได้ฮิตาชิสักครั้งนะครับ ลายฟุ้งฟิ้งแบบนี้นะฮะ มาดูกันนะครับว่าได้ฮิตาชิหมายเลขอะไรทำขบวนนะฮะสำหรับขบวน เก้าแปดห้า นะทุกคน กรุงเทพหัวลำโพงสุไหงโกลกนะครับ ฮิตาชิหมายเลข สี่ห้าศูนย์สี่ นะฮะทำขบวน เก้าแปดห้า นะครับ ได้เวลาออกแล้วนะฮะ ขบวน เก้าแปดห้า นะฮะ รถด่วนเคอรี่นะครับ กรุงเทพหัวลำโพงสุไหงโกลกนะครับ ทำขบวนโดยฮิตาชิหมายเลข สี่ห้าศูนย์สี่ นะครับ วันนี้พ่วงบปหมาสามตู้นะฮะ เก้าแปดห้า นะครับ ไปแล้วนะฮะ ขบวน ด่วนเคอรี่นะฮะ เก้าแปดห้า นะครับ กรุงเทพ สุไหงโกลกนะฮะ
โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้
ขบวนสองห้าหนึ่งกำลังเข้านะฮะ
และยังไม่มีตั๋วโดยสารกรุณาติดต่อขอซื้อตั๋วโดยสารได้ที่ช่องจำหน่ายตั๋วก่อนขึ้นขบวนรถด้วยค่ะ
ธนบุรีประจวบนะครับ
และสำหรับท่านที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โปรดเตรียมสิ่งของสัมภาระของท่าน ไปรอรับการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่สอง ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับอาคารสถานี โดยให้ท่านใช้สะพานลอยข้ามทางรถไฟไปยังชานชาลาที่สอง สถานีบ้านโป่งต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ สอง เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองห้าหนึ่ง ต้นทางสถานีธนบุรี สุดปลายทางสถานีประจวบคีรีขันธ์ ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้ และมีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน ไปรอรับการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่สอง ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับอาคารสถานี โดยให้ท่านใช้สะพานลอยข้ามทางรถไฟไปยังชานชาลาที่สอง และรอรับการโดยสารได้ตรงบริเวณใต้โครงหลังคาเหล็กสีเหลือง ผู้โดยสารโปรดทราบ ผู้โดยสารที่จะเดินทางไปกับขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองห้าหนึ่ง ต้นทางสถานีธนบุรี สุดปลายทางสถานีประจวบคีรีขันธ์ ขบวนรถเที่ยวนี้จะเข้าเทียบในชานชาลาที่สอง และจะหยุดรับส่งผู้โดยสารตรงบริเวณใต้โครงหลังคาเหล็กสีเหลือง สถานีบ้านโป่งต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
มาแล้วครับผมขบวนสองห้าหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราจาก Alsthorm นะ
เดี๋ยวเขาต้องจอดตรงนี้เราก็ต้องไปทางนู้นหน่อย
ตรงนี้ก็ได้เวลามันไม่เวลามันวิ่งอ่ะเราถ่าย
ใช่นี่เขารับคนฝั่งนู้นไง เอามานี่ดิ
หมายเลข สี่สี่ศูนย์เจ็ดนะฮะ สีใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ธนบุรีประจวบนะฮะ สี่สี่ศูนย์เจ็ด นะฮะ รถจาก Alsthorm นะฮะทำขบวน สองห้าหนึ่ง นะครับ